ฉกฉกฉก น้องฉกนะน้องฉกนะ อืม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  อืม โม่แล้วสรุปแกเจ็บขาจริงๆหรือเปล่า อืม โอ้ย โอ้ย ดุจังเลยเว้ย มีแต่ตัวดุดุเว้ย อืม เอา